โรนัลด์ คูมัน กุนซือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโคดี้กัคโป ตัดสินใจพลาดที่รีบย้ายจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนไปอยู่กับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ โดยลิเวอร์พูลค่ะ ซื้อกัคโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์จาก พี เอส วี มาในราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ราว หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาทค่ะ หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์และเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนี้ลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์กลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้เลยค่ะ จากการลงเล่น หก นัด รวมทุกรายการ ไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยค่ะ ล่าสุดค่ะ คูมันได้กล่าวถึงกัคโปว่ามาตรฐานในอังกฤษสูงกว่าในเนเธอร์แลนด์มาก แต่พวกเขาก็ยังเป็นเด็กหนุ่มไม่ใช่เหรอ คุณเห็นว่าเขาย้ายไปอยู่กับทีมที่กำลังทำผลงานได้ไม่ดี นั่นทำให้ทุกอย่างยากขึ้นสำหรับเขา และในฐานะผู้เล่นใหม่ คุณจะถูกทดสอบทันที ถ้าคุณทำประตูไม่ได้ หรือคุณไม่มีบทบาทสำคัญในทีม มันจะยิ่งยากมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับนักเตะอายุน้อยค่ะ